วันนี้เราจะมาเจาะลึกนโยบายที่น่าสนใจมากนโยบายหนึ่งครับ เป็นแผนปฏิวัติภาคการเกษตรของไทยด้วยเครื่องจักรกล ซึ่งเป็นข้อเสนอจากพรรคประชาชน เรามาดูกันดีกว่าครับว่า แนวคิดนี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเกษตรของเราไปได้จริง ๆ หรือเปล่า คำถามสำคัญเลยนะครับ ที่อยู่ใจกลางของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ อนาคตของเกษตรกรรมไทยจะเป็นอย่างไร คือมันไม่ใช่แค่คำถามเรื่องอาชีพของคนกลุ่มเดียวนะครับ แต่มันคือคำถามถึงความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจประเทศเลยก็ว่าได้ แล้วจุดเริ่มต้นของนโยบายนี้ มันมาจากวิกฤตเชิงโครงสร้างที่ค่อนข้างรุนแรงเลยครับ นั่นก็คือการที่ภาคเกษตรของไทยเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสังคมเกษตรสูงวัยโดยสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งปัญหาเนี้ยต้องบอกว่าต้องแก้กันอย่างเร่งด่วนเลยครับ โอเค งั้นเรามาดูวิกฤตที่ว่านี้กันให้ชัดๆก่อนว่ามันหนักหนาแค่ไหน แล้วทำไมนโยบายนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมา ความท้าทายเร่งด่วนเนี่ยมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยครับ แล้วมันเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่เลยนะ อย่างแรกเลยคือสังคมเกษตรสูงวัย คือเกษตรกรอายุเฉลี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ แรงงานหนุ่มสาวก็ออกจากภาคเกษตรไปหมด ทีนี้พอขาดแรงงานปุ๊บ จะหาเครื่องจักรมาแทน การเข้าถึงก็ยังจำกัดอีก เพราะว่าราคามันแพง เกษตรกรรายย่อยก็สู้ไม่ไหว พอเป็นแบบนี้ปัญหาสุดท้ายก็ตามมาติดๆครับ คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเผาตอซัง ซึ่งมันก็สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมวนเป็นลูปไม่จบไม่สิ้น และเพื่อจะรับมือกับความท้าทายที่มันซับซ้อนแบบนี้แหละครับ เลยเกิดเป็นนโยบายที่ชื่อว่า ปฏิวัติด้วยเครื่องจักรขึ้นมา เรามาดูกันว่าวิสัยทัศน์หลักๆ ของนโยบายนี้คืออะไรกันแน่ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือหัวใจของนโยบายนี้ครับ มันไม่ใช่แค่การเอาเงินไปซื้อเครื่องจักรมาแจก ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของเครื่องจักรกลขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย คิดภาพง่ายๆนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การให้ปลา แต่เป็นการสร้างทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่เลย หมายถึงการสร้างเครือข่ายที่มันเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่คนใช้ คนให้บริการ ไปจนถึงการซ่อมบำรุงและก็นวัตกรรมต่างๆ และไอ้ระบบนิเวศที่ว่าเนี้ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาบนเสาหลักสี่ต้นนี้ที่ทำงานไปด้วยกันครับหนึ่งเลยคือสนับสนุนให้เกษตรกรเข้าถึงเครื่องจักรได้ง่ายขึ้น เพื่อไปลดการเผา สอง คือสร้างผู้ให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตรที่เป็นมืออาชีพ เป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมา สาม คือบริหารจัดการเครื่องจักรเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด และ สี่ ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเครื่องจักรในประเทศเราเอง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนครับ พอเห็นภาพรวม สี่ เสาหลักกันไปแล้ว ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ จะสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ ได้ยังไง สไลด์นี้ดีมากเลยครับ เพราะมันจับคู่ให้เราเห็นภาพชัดๆ เลยว่า วิสัยทัศน์กับวิธีปฏิบัติมันเชื่อมกันยังไง อย่างเสาหลักต้นแรก เรื่องลดการเผา ก็จะใช้เงินอุดหนุนไร่ละ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรหันไปจ้างบริการไถกลบแทน ต่อมาเสาที่ สอง การสร้างผู้ให้บริการ อันนี้จะมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีการค้ำประกันจากรัฐเข้ามาช่วย ส่วนเสาที่ สาม การจัดการเครื่องจักรเดิมที่มีอยู่ ก็จะมีโครงการหมุนเวียน แล้วก็งบซ่อมบำรุงเข้ามาดูแล และสุดท้ายเลย การส่งเสริม อาร์ แอนด์ ดี อันนี้จะใช้มาตรการทางภาษีเป็นตัวดึงดูดให้เอกชนเข้ามาลงทุนครับ และหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญมาก ๆ ที่จะเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนระบบนิเวศนี้ ก็คือคนกลุ่มนี้ครับ Young Smart Farmers คือนโยบายนี้เขาไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหาปัจจุบันนะ แต่มองไปถึงอนาคตด้วยการดึงคนรุ่นใหม่ให้กลับบ้าน การสนับสนุนให้คนกลุ่มนี้ผันตัวมาเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรมืออาชีพเนี่ย มันคือการสร้างอาชีพใหม่ที่มันทันสมัย มีเกียรติแล้วก็มีศักยภาพสูง ซึ่งโหสำคัญมากๆเลยในยุคที่คนหนุ่มสาวหันหลังให้ภาคเกษตรกรรมกันหมดแล้ว เอาละครับ เรามาลงรายละเอียดของขั้นตอนการขับเคลื่อนนโยบายนี้กันอีกสักหน่อยดีกว่า จะเห็นเลยว่าเขามีการวางแผนมาเป็นลำดับขั้นอย่างเป็นระบบเลยครับ แผนการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนนี้ วางลำดับได้น่าสนใจมากครับ คือเริ่มจากการสร้างความต้องการหรือ demand ในตลาดขึ้นมาก่อน แล้วค่อยสร้างผู้ให้บริการหรือ supply ขึ้นมารองรับ จากนั้นก็ทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้น ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการทรัพย์สินเดิมที่มีอยู่ และปิดท้ายด้วยการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเพื่ออนาคตครับ และนี่คือกลไกการสร้างตลาดที่ผมว่ามันฉลาดมากเลยครับ ฝั่ง demand หรือฝั่งความต้องการเนี่ยจะถูกกระตุ้นด้วยเงินอุดหนุนไร่ละ สองร้อยห้าสิบ บาททำให้เกษตรกรมีเงินในกระเป๋า พอที่จะไปจ้างบริการเครื่องจักรได้ ในขณะเดียวกันฝั่ง supply หรือฝั่งผู้ให้บริการก็จะถูกสร้างขึ้นมา ผ่านการฝึกอบรม แล้วก็ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ คือมันเป็นการสร้างทั้งคนซื้อและคนขายให้เกิดขึ้นในตลาดไปพร้อม ๆ กันเลย และผลลัพธ์ที่คาดหวังล่ะครับทำทั้งหมดนี้แล้ว นโยบายนี้ตั้งเป้าหมายที่มันวัดผลได้ในระยะเวลา สอง ปี ไว้อย่างไรบ้าง มาดูกันครับ เป้าหมายแรกเลย คือการลดต้นทุนครับ โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถลดต้นทุนค่าบริการเครื่องจักรกลการเกษตรในพื้นที่เป้าหมาย ลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือเงินที่เพิ่มขึ้นในกระเป๋าของเกษตรกรโดยตรงเลย เป้าหมายที่ สอง คือการสร้างอาชีพใหม่ครับ โดยจะต้องสร้างผู้ประกอบการที่เป็นผู้บริการการเกษตรมืออาชีพให้ได้ โอ้โห หนึ่งหมื่น คนทั่วประเทศ คนเหล่านี้ก็คือกลุ่ม Young Smart Farmers ที่จะเอาพลังและความรู้ใหม่ๆ กลับเข้ามาสู่ภาคเกษตรกรรมของเราครับ และเป้าหมายสุดท้ายในเชิงนวัตกรรมครับ คือจะต้องเกิดการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรที่เป็นต้นแบบใหม่ๆขึ้นมา ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์พืชเศรษฐกิจ แล้วก็สภาพพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะ อันนี้คือการสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีกันในระยะยาวเลย สุดท้ายนี้ก็กลับมาที่คำถามที่น่าขบคิดนะครับว่า นโยบายที่มุ่งสร้างระบบนิเวศขึ้นมาทั้งระบบแบบนี้ แทนที่จะแก้ปัญหาเป็นจุดๆไป มันจะสามารถปฏิวัติภาคเกษตรของไทย ให้ก้าวข้ามวิกฤตสังคมสูงวัยและปัญหาสิ่งแวดล้อมได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่ ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับผม